โอเว่น ชายหนุ่มสุดเนิร์ดกำลังจะแต่งงานกับหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ และเพิ่งมีโอกาสได้พบกับพ่อแม่ของเธอเป็นครั้งแรก แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าทั้งสองคนนั้นมีความลับลมคมใน และน่าจะเป็นคู่สามีภรรยานักปล้นธนาคารชื่อกระฉ่อนที่ถูกปิดบังเอาไว้มานานแสนนาน เรื่องราวของ The Out-Law พ่อตาแม่ยายนอกกฎหมายที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม ทาง Netflix นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ The Out-Law ก็เล่าเรื่องราวของโอเว่นชายหนุ่มสุดเนิร์ดปัญญานิ่มผู้จัดการธนาคารที่ชีวิตของเขานั้นกำลังอยู่ในช่วงวุ่นๆก่อนวันแต่งงานกับปาร์เกอร์หญิงสาวครูสอนโยคะเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ แต่เรื่องราวของความวุ่นวายเริ่มต้นตรงที่พ่อและแม่ของปาร์เกอร์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในแดนไกลไม่ค่อยจะเจอลูกสักเท่าไหร่ตัดสินใจเดินทางมางานแต่งงานในครั้งนี้แต่เบื้องหลังของสองสามีภรรยานั้นเป็นนักปล้นธนาคารที่ก่อการมาแล้วนับร้อยครั้งและไม่มีใครจับได้และพ่อแม่ของปาร์เกอร์นี่แหละที่มาถึงเพียงแค่ไม่กี่วันก็ทำการปล้นธนาคารของโอเว่นเพื่อนำเงินไปใช้หนี้กับคู่หูที่เคยเป็นทีมร่วมปล้นด้วยกันที่ทั้งสองคนนั้นตัดสินใจหักหลังแล้วเอาตัวเองไปซ่อนนานนับหลายปี อย่างไรก็ตามหญิงสาวผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งที่เคยเป็นอดีตทีมร่วมนักปล้นธนาคารก็มาจับตัวปาร์เกอร์ไปโดยให้พ่อแม่ของเธอนั้นนำเงินมาใช้หนี้จำนวนเงินห้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐภายในสามวัน ดังนั้นจึงทำให้โอเว่นพ่อหนุ่มปัญญานิ่มของเราต้องมาเข้าร่วมวงสังฆกรรมกับพ่อแม่ของคู่หมั้น เริ่มต้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายซึ่งนำไปสู่โลกของอาชญากรโดยการปล้นธนาคารที่มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างยอดเยี่ยมเพื่อนำเงินไปช่วยคู่หมั้นของเขาจากคนร้ายให้ได้ เรื่องราวของ The Out-Law จะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยนะครับ The Out-Law ก็เป็นหนังที่นำเสนอการผสมผสานระหว่างความเป็นแอคชั่นกับหนังตลกเข้าเอาไว้ด้วยกันอย่างลงตัวนะครับ และก็แน่นอนว่า The Out-Law เนี่ยเป็นหนังที่ถูกสร้างภายใต้การดูแลของอดัม แซนเลอร์ ดังนั้นเรื่องราวความวุ่นวาย ความอลหม่าน ความเลอะเทอะในด้านการกระทำและความคิดของตัวละครจึงออกแบบมาในแบบเกินจริงครับ ซึ่งไม่มีมนุษย์คนไหนเนี่ยเขาทำกันนะฮะโดยเฉพาะพฤติกรรมของตัวละครโอเว่นที่เป็นยิ่งกว่าเด็กด้วยซ้ำนะฮะ แต่หนังเนี่ยเขาก็ได้ออกแบบให้ตัวละครตัวเนี้ยมีเสน่ห์บางอย่าง โดยเฉพาะความจริงใจ ความเป็นเนิร์ด และความฉลาดในการวางแผนที่เราคาดไม่ถึงครับ ซึ่งต้องชื่นชมอดัมเดวี่ที่ถ่ายทอดให้ตัวละครตัวเนี้ยออกมามีชีวิตชีวาได้อย่างดีเลยนะครับ ชอบความสัมพันธ์ที่หนังของเขาเนี่ยต้องการจะเน้นความสำคัญของระบบครอบครัวครับพ่อแม่ฝั่งเจ้าบ่าวและพ่อแม่ฝั่งเจ้าสาวนั้นก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะฮะพ่อแม่ฝั่งเจ้าบ่าวก็ไม่ชอบเจ้าสาวเพราะไม่เข้าใจในอาชีพของการเป็นครูสอนโยคะของเธอครับในขณะเดียวกันนะฮะพ่อแม่ฝั่งเจ้าสาวเองก็ไม่ชอบเจ้าบ่าวที่ชอบทำตัวเป็นเด็กไม่สามารถฝากชีวิตของลูกสาวเอาไว้กับเขาได้นะครับดังนั้นตลอดทั้งเรื่องเราก็จะเห็นการพูดจาแบบจิกกัดกันไปมานะฮะซึ่งก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายนะฮะดูแล้วก็น่ารักดีนะครับแต่ความสำคัญก็คือตัวละครที่เป็นครอบครัวด้วยกันทั้งหมดนะครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็รักสมัครสมานและช่วยเหลือกันดีมากๆนะครับซึ่งมันก็เป็นการบอกกับเราว่าไม่มีสถาบันไหนอบอุ่นเท่ากับสถาบันของครอบครัวไปอีกแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวความลุ้นระทึกในขณะที่โอเว่นเนี่ยต้องทำทุกอย่างแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือคู่หมั้นของเขานะฮะแม้ว่าจะนำไปสู่การเป็นผู้กระทำผิดทางกฎหมายก็ทำได้ดีครับ โดยเฉพาะฉากที่เขาขับรถหนีตำรวจไปทั่วเมืองนะฮะแล้วก็ฝ่าเข้าไปในสุสานมันก็ดูตื่นเต้นดีแถมยังได้ลุ้นตามอีกด้วยครับส่วนฉากแอคชั่นการลงไม้ลงมือก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่โตจนเกินไปเหมาะสมกับอารมณ์ของหนังมากๆเลยครับ นอกจากนี้นะฮะเพียร์ส บอสแนนแม้จะดูค่อนข้างสูงอายุแล้วก็ตามนะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังดูมีเสน่ห์มากๆชอบตรงที่มีการพูดถึงตัวละครเจมส์บอนด์ที่เขาแสดงเป็นลำดับที่ห้าด้วยนะครับ ซึ่งเคมีของเขาเนี่ยก็เข้ากันดีกับอัลเลนบาร์กินนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ที่ยิ่งสวยไม่ส่างซาดูแล้วมันก็สมกันดีที่เป็นสองสามีภรรยานักปล้นธนาคารในตำนานครับ ส่วนตัวประกอบคนอื่นนะฮะก็ถือว่าเล่นได้ดีเหมาะสมกับหนังแนวตลกมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวนะฮะชอบตอนจบของเรื่องที่เขาสามารถคลี่คลายสถานการณ์การปล้นธนาคารและการจับตัวประกันตำรวจไปจับผู้ร้ายคู่หมั้นหนุ่มช่วยคู่หมั้นสาวการจัดการกับตัวร้ายของเรื่องซึ่งทั้งหมดนะฮะกลับมาอยู่ในจุด happy ending ได้อย่างดีครับถือว่าทำได้อย่างราบรื่นดีนะฮะและถึงแม้ว่าจะดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันจะง่ายและคาดเดาได้แต่ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับเพราะหนังตลกแนวเนี่ยก็วางสถานการณ์ยุ่งเหยิงเอาไว้อย่างมากมายในช่วงต้นและก็มักจะกลับมาจบในจุดนี้เหมือนกันแทบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ The Out-Law ก็มีโครงเรื่องที่ค่อนข้างซ้ำซากจำเจแบบคาดเดาได้นะฮะโดยรวมแล้วมันก็ให้ประสบการณ์การรับชมที่สนุกสนานเพลิดเพลินและสร้างอารมณ์ดีๆให้กับเราได้พอสมควรเลยนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่ชอบดูหนังแบบจริงๆจังๆนะฮะชอบดูหนังแบบที่บทมันดีๆอะไรประมาณเนี้ยเมื่อดู The Out-Law แล้วก็คงจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีความปัญญาอ่อนสิ้นดีก็เป็นได้นะครับ และเมื่อดูจบแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆเกิดขึ้นในสมองของเราก็คือนอกจากนางเอกของเรื่องแล้วนะฮะทุกคนในเรื่องเนี่ยมันยังมีคนสติดีอยู่ไหม นั่นก็ต้องไปติดตามหาคำตอบนี้เอาเองใน The Out-Law พ่อตาแม่ยายนอกกฎหมายเอาเองเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Out-Law พ่อตาแม่ยายนอกกฎหมายเอาไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบสิบครับ
เจ็ดสิบคะแนนครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะฮะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ